สวัสดีครับพี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการกู้เงินสหกรณ์นะครับ ก็ถือเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ซึ่งบางท่านหรือหลายท่านก็อาจจะอยากกู้เงินเพื่อที่จะมาทำให้คุณภาพชีวิตตนเองดีขึ้นนะครับ จะซื้อบ้านซื้อรถใช้หนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ครับในขั้นแรกที่เราไปที่สหกรณ์นะครับ เราก็ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ทีนี้ชื่อมันก็บอกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ หมายความว่าเราจะไปออมกับสหกรณ์เพื่อจะให้เกิดดอกผลนะครับ อย่างสหกรณ์ที่ผมอยู่เนี่ยเอาเงินไปฝากนะครับ ฝากไปออมทรัพย์ก็จะได้ปันผลต่อปีก็สักประมาณร้อยละสามบาทนะครับ ถ้าเอาเงินไปเข้าหุ้นท่านก็จะได้ปันผลอยู่ราวๆหกบาทนะครับ ปีนี้ปันผล หกจุดสอง ทีนี้ถ้าท่านต้องการที่จะกู้เงินนะครับ สหกรณ์ก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าอย่างเช่นท่านจะกู้เงินเนี่ยท่านจะต้องมีหุ้นอยู่ในนั้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การประกาศของแต่ละสหกรณ์ ถ้าเราจะมาฝากรายเดือนเดือนละพันเดือนละพันเนี่ยมันไม่มันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมีวิธีการว่าท่านก็กู้เงินก้อนหนึ่งนั่นแหละ สมมติกู้หนึ่งล้านบาทนะครับ หักเข้าหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสน ก็ถือว่าตรงตามเงื่อนไขคือมีเงินในหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงกู้ได้ยอดนี้ก็เป็นเทคนิควิธีของทางสหกรณ์นะครับทำให้สบายใจหุ้นก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีหุ้นเราก็จะได้ปันผลด้วย ไม่ใช่เรามีแต่หนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีหุ้นเราก็จะโดนหักแต่ดอกเบี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราอยากจะกู้หนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านห้าสหกรณ์ก็จะให้เรานะครับ ก็อยู่ที่เงื่อนไขว่าบางที่อาจจะให้สักคิดเป็นเท่าของเงินเดือนนะครับ เงินเดือน หมื่นห้าพัน อาจจะให้สัก ยี่สิบ เท่า ห้าสิบ เท่า หกสิบ เท่า หรือ หนึ่งร้อย เท่าก็มีนะครับ ถ้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ร้อยเท่าของเงินเดือนก็ล้านห้าใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่ว่าเงื่อนไขของสหกรณ์นั้นที่เขาตั้งกันมาให้เป็นแบบไหนก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กรณีของผมนะครับ กู้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ทางสหกรณ์ก็คำนวณว่าจะต้องผ่อนชำระรายเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท การกู้สามัญเนี่ยโดยปกติเขาจะคิดอยู่ที่แสนละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวนี้เป็นการหักที่ยังไม่รวมหักเข้าหุ้นนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูว่าหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยสหกรณ์ที่ผมอยู่เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดจุดสองห้า นะครับในปี หกสิบ สัญญาของผมเริ่มที่เดือนเมษายนนะครับ วิธีคิดดอกเบี้ยของสหกรณ์เป็นดอกเบี้ยรายวันนะครับ ฟังชัดๆนะครับ เป็นดอกเบี้ยรายวัน ซึ่งที่ผมกู้มาเนี่ยก็จะเป็นดอกอยู่ประมาณ แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็นำ แปดจุดสองห้า เนี่ยหารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองห้า เสร็จแล้วก็นำมาหารด้วยจำนวนวันใน หนึ่ง ปี นั่นก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองหกศูนย์สาม ตรงนี้เราก็นำมาคูณกับยอดหนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ดอกเบี้ยต่อวัน นั่นก็คือประมาณ สามร้อยยี่สิบแปด บาท การหักชำระเขาก็จะนำจำนวนวันของเดือนนั้น อย่างเช่น ยอดเงินกู้เดือนแรกเนี่ยมันยังไม่โดนหักต้นเลยใช่ไหมครับ ยอดเต็มก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนบาท คูณกับจำนวนวันในเดือนนั้น อย่างเช่นเมษายนมีอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ก็จะคูณ สามสิบ เสร็จแล้วก็นำมาคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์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 สอง ที่เราคำนวณมาเป็นอัตราดอกเบี้ย มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หลังจากหักดอกเบี้ยเรียบร้อย จะนำไปตัดต้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบหก บาท จะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆจะเป็นการจ่ายดอกเบี้ยก่อน เสร็จแล้วที่เหลือนำไปตัดต้นลง ดังนั้นเนี่ยถ้าใครกู้เงินในลักษณะนี้ถ้าบอกว่าเอาผ่อนน้อยๆนะครับยิ่งเข้าทางของสถาบันการเงินนะครับผ่อนน้อยหมายความว่าคุณก็จะจ่ายแค่ดอกเบี้ยก็จะเหลือไปตัดต้นอาจจะพันเดียวหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่ทราบพอเดือนที่สองใช่ไหมครับพฤษภาคมก็จะมีจำนวนสามสิบเอ็ดวันแล้วก็นำล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันก็คือหลังจากที่หักยอดตัดเงินต้นไปแล้ว สี่พัน กว่าบาทในเดือนแรกก็มาคูณกับสามสิบเอ็ดคูณกับดอกเบี้ยรายวันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทสังเกตไหมครับว่าจำนวนหักเดือนแรก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พอมาเดือนที่สองทำไมหักดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็เพราะว่าเดือนพฤษภามีจำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันมากกว่าเดือนเมษายนนั่นเองอ่ะพอเดือนที่สามก็จะหักดอกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันมันสามสิบวันมันก็ลดลงใช่ไหมครับดังนั้นเหลือจ่ายต้นก็จะมากขึ้นก็คือไปจ่ายที่ สามพันเก้าร้อย ก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นพอต้นลดดอกมันก็จะลดลงเรื่อยๆเราก็คำนวณไปตามที่เราแจ้งไปตอนต้นนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบงวดอาจจะบวกลบได้นะครับอ่าแล้วแต่ว่าเราส่งผ่อนชำระเท่าไหร่งวดสุดท้ายในส่วนของผมเองก็จะอยู่ที่งวดที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็จะหมดรวมดอกเบี้ยที่ชำระไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ก็มาพูดในส่วนของหุ้นบ้างเมื่อกี้เรากู้ล้านห้าผมก็จะมีหุ้นอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหน่อยๆทีนี้เขาก็จะมีหักปันผลให้เรารายปีแต่ว่าอย่าลืมนะครับยิ่งเรากู้เยอะเนี่ยมันจะมีเรื่องของประกันชีวิตด้วยผมกู้เงินหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยผมจะถูกหักประกันอยู่สามตัวนะครับประกันตัวที่หนึ่งก็คือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยมีค่าบำรุงสมาคมอยู่สี่สิบบาทค่าสงเคราะห์ศพล่วงหน้า ห้าพันสองร้อย บาทก็รวมเป็น ห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท อีกประกันอีกตัวหนึ่งก็คือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยค่าบำรุงยี่สิบบาทเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าอีก สี่พันแปดร้อย บาทรวมเป็น สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับและก็ยังมีประกันในกลุ่มของสหกรณ์ตนเองนะครับซึ่งปีนี้ก็หักเยอะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะสักประมาณ หนึ่งหมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับต่อปีซึ่งเงินประกันตรงเนี้ยบางสหกรณ์เขาก็เอาไปรวมกับตอนปันผลพอเงินปันผลออกเขาก็จะหักประกันไปอ่ะอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่พูดเวลามีปันผลมันจะมีเฉลี่ยคืนเฉลี่ยคืนเนี่ยก็หมายถึงจะมีดอกเบี้ยสะสมนะครับอยู่ตรงมุมบนเนี่ยเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับตรงเนี้ยสมมติว่าสิ้นปีมาสะสมได้เท่าไหร่เขาบอกว่าเขาจะเฉลี่ยคืนให้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเงินตรงนั้นมารวมกับยอดปันผลก็จะเป็นยอดที่เราได้รับหักประกันเสร็จแล้วถึงจะเป็นเงินสุทธิที่ได้นะครับในส่วนของการคิดดอกเบี้ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะ แปดจุดสองห้า ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็แล้วแต่ประกาศว่าอย่างการประชุมสหกรณ์นะครับก็จะมีการหาเสียงเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการในนั้นนะครับเสร็จแล้วก็เออเราจะลดดอกเบี้ยให้นะเออพอเข้าไปเขาก็ลดจริงๆนะครับก็ลดงวดที่สิบห้านะครับจาก ปดจุดสองห้า เหลืออยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังถือว่าแพงอยู่นะ ผมไปถามทางธนาคารนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกจุดเก้าห้า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็ไม่มีปันผลให้เราไง อ่า อันนี้ก็จะมีปันผล สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกู้เงินกับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือว่าจะกู้เงินกับทางแบงค์นะครับ ก็เป็นแนวทางมันก็ไม่มีอันไหนที่มันดีที่สุดนะครับ เราก็ควรจะพิจารณาดู ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ